วันนี้ผมก็จะมารีวิวการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ว่าทำยังไงในแบบฟอร์ม อันดับแรกเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่า โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 มันก็จะมีข้อมูลขึ้น 4 หัวข้อ ข้อที่ 1 ลงทะเบียน หมายเลข 2 ข้อมูลผู้ลงทะเบียน หมายเลข 3 ยืนยันข้อมูล หมายเลข 4 บันทึกข้อมูลในแบบฟอร์มเสร็จสิ้น อันนี้คือการตรวจสอบ ก็คือเอาเลขบัตรประชาชนมา แล้วก็พิมพ์ตามเลขบัตรประชาชนไปเลย ถ้าเราลงทะเบียนไปแล้ว มันจะขึ้นว่าเราลงทะเบียนผ่าน แต่ถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียน เอาไปขึ้น มันก็จะไปขึ้นว่า ไม่เจอข้อมูล คราวนี้เราก็วิธีมาสมัครนะ พิสูจน์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ก็พิมพ์คำนำหน้าชื่อเลย แล้วก็ชื่อของเรา ส่วนชื่อกลางนี่บางคนสงสัยว่าเป็นชื่ออะไร ก็ชื่อคำนำหน้าเรานั่นแหละ อย่างเช่นเราชื่อสุวรรณ ชื่อกลางก็ชื่อสุวรรณ แล้วก็พิมพ์ไปเลย คราวนี้นามสกุล เราก็พิมพ์นามสกุลของเรา แล้วก็จะมี วันเกิดตามเลขบัตรประชาชนของเราได้เลย เดือนเกิด ก็ไล่ไป ปีเกิด เราก็ไล่ไป เราก็ไล่หาเป็นพศไทยนะครับ ไม่ใช่พศ ต่าง ไม่ใช่คศพุทธศักราช แล้วก็ไล่ไป จนเจอ พอเราเจอแล้วมันก็จะมีเลขหลัก เลขหลังบัตรประชาชนของเรา สังเกตดีๆครับ มันจะมี แล้วก็พิมพ์เลขหลังบัตรประชาชนของเราได้เลย มันจะเป็นขั้นตอนของเขา เราก็พิมพ์ไปตามนี้ พอพิมพ์เลขหลังบัตรประชาชนแล้วก็ มาติ๊กที่คำว่า ขั้นตอนต่อไปได้เลย อยู่มุมล่างขวา อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลผู้ลงทะเบียนของข้อ 2 แล้ว แล้วก็ เลื่อนดู อันนี้ก็จะให้เขียนที่อยู่ปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ อยู่ที่ไหน อันไหนที่เรากรอกได้กรอกให้หมด หมู่บ้านอะไร ถ้าเราไม่รู้ชื่อหมู่บ้านเราก็ละไปได้ อันดับแรกหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ก็ลงเบอร์เราที่เราใช้ประจำใช้ติดตัวได้เลย พอลงเลขบัตร ก็มา ที่อยู่ปัจจุบันของเรา อันนี้ก็ตาม ถ้าเรานึกไม่ออกก็ไปดูตามทะเบียนบ้านตามบัตรประชาชนได้ เพราะว่ามันมีเขียนในบัตรประชาชนหมด พอถึง ตำบลแล้วก็ กรอกไปตำบล มันก็จะขึ้นมาให้ง่ายเลย วุฒิการศึกษากรอกตามความเป็นจริง คราวนี้มันก็ช่องที่ 8 แล้วก็ติ๊กเขาถามว่า มีสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและยังมีชีวิตอยู่ ถ้าไม่มีก็ติ๊กฝั่งซ้ายไม่มี ถ้ามีก็ติ๊กฝั่งขวาว่ามี อันนี้ ในโทรศัพท์ กดระบุจำนวนไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ถ้าทำในคอมน่าจะทำได้นะครับแต่ไม่มีไม่เป็นไรไม่มีอะไรมาก คราวนี้มาดูหัวข้อที่9ผูกบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมเพย์ ถ้าตามนี้เลยครับมีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์แล้วก็ติ๊กอันแรก แต่ถ้าไม่มีบัญชีธนาคารเงินฝากธนาคารติ๊กอัน2อัน3คือมีบัญชีเงินฝากแต่ไม่ได้ถูกพร้อมเพย์ อันที่2นี่ไม่น่าจะมี ให้ติ๊กอันแรกเขาน่าจะผูกพร้อมเพย์กันแล้ว มาคราวที่ส่วนที่2ในส่วนที่2นี้ก็จะเป็นส่วนการประกอบอาชีพ เขาก็จะถามว่า กอไก่จุดผู้ลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวชผู้ต้องขังข้าราชการลูกจ้างประจำ ผู้รับบำนาญหรือเบี้ยจากส่วนราชการ นี่นะครับข้อควร แล้วก็ลง วางงาน พร้อมทำงาน อันนี้ผม ลงให้โยมแม่ ใช่ เป็นแม่บ้านอยู่บ้านนั่นแหละครับ ก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆไป มาดูส่วนที่3คือรายได้และหนี้สิน แล้วเขาก็ถามว่ารายได้รวมในปีเนี่ยไม่รวมรายได้ครอบครัว ถึงมีรายได้หลักเราก็ติ๊ก เลยครับว่าเราจะติ๊กตรงไหน เราก็ติ๊กว่าไม่มีรายได้ อันนี้หนี้สินในระบบและนอกระบบของผู้ลงทะเบียนณวันที่ลงทะเบียน อันนี้คือ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเขาให้มาต่อนะครับ ติ๊กไป แล้วก็มาขั้นตอนสุดท้ายล่างฝั่งขวาบันทึกข้อมูลเลย พอบันทึกข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวสัญชาติไทย บุคคลที่ไม่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์นะครับคือภิกษุสามเณรนักพจน์หรือนักบวช อันนี้ข้อความยาวถ้ามีเวลาก็สะดวกอ่านได้ครับแต่ผมขอ เลื่อนไปยาวๆเลยมาดูล่างสุดขานี้มาถึงตรงนี้ข้าพเจ้ายอมรับและได้อ่านนะแล้วก็ตกปุ๊บติ๊กแล้วข้าพเจ้าไม่เป็นอย่างที่เขากำหนด แล้วก็ ยืนยันพอยืนยันปุ๊บ มันก็จะเขียนว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน นะครับ คราวนี้เราก็มาทวนอันนี้คือคำว่าตรวจสอบสถานะ
กรอกข้อมูลไม่ครบ ล่างสุด กรอกเลขบัตรประชาชนไม่ครบ
เราก็มาตรวจสอบสถานะเลยครับ
หายไปประมาณ 2-3 ตัว
ต้องไปกรอกเพิ่มเราแคปไว้ก่อนอันนี้ผมสอบสถานะผมตาลายพอตรวจสอบสถานะเราก็ลงเหมือนเก่าเลยพอกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนใหม่อีกครั้งนึงตรวจสอบข้อมูล
ตรวจ เสร็จแล้ว ทำ
มันก็จะขึ้นว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วแล้วข้อมูลผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วเข้ามาดูอันนี้นะครับถ้าเราลงทะเบียน อันนี้เรียบร้อยแล้ว